เรื่องยุงกับเสืออันใดเหนือกว่ากันบ่าวต่ำกับบ่าวตึงเป็นเสี่ยวเหยเกยฮักกันเมื่อแลงมื้อหนึ่งก็นั่งคุยนั่งโสกันบ่าวต่ำเว้าว่าอู้ยเขาเจ้าว่าเสือนี่ฮ้ายฮ้ายดิตึงคันผู้ใดเข้าไปในป่าถูกเสือตะครุบนี่โอ้ยตายคาปากซุคนบ่มีผู้ใดรอดดอกบ่าวตึงก็เว้าว่าโอ้ยมันสิสู้ยุงบ่เดี๋ยวนี้เสือนั่นคันยุงรุมกัดตัวนี้บ่ว่าแต่ลุงกัดดอกตัวเดียวบินวีวีกวนอยู่ยังขึ้นก็บ่ได้หลับได้นอนพุ่นละหมู่พะนะว่าบ่าวต่ำก็เลยว่าโอ้ยกะลายุงมันสิมาสิสู้เสียตบบาดเดียวก็เลียดแตกตายเท่านั้นตัวบ่าวตึงก็เลยว่าเออถ้าตัวบ่เสียมื้อนี้เฮาสิพิสูจน์พอแต่เว้าเสร็จก็จับบ่าวต่ำแก้เสียแก้ผ้ามัดตีนมัดมือมัดแขนมัดขาไว้กับกกไม้ใหญ่กลางป่าอยู่ผู้เดียวแล้วก็ฟ้าวแล่นเข้าบ้านรีบคืนนี่ตัวยืนอยู่ป่านี่ผู้เดียวเด้อถ้าเบิ่งว่ายุงกับเสืออันใดมันสิร้ายกว่ากันมื้ออื่นเฮาสิมาแก้เสียกให้เด้อพอแต่ตื่นมื้อเช้าบ่าวตึงก็รู้สึกผิดโอ้ยเฮาเฮ็ดกับหมู่เฮารุนแรงเกินไปบ่ว่าเฮ็ดกับเสี่ยวเฮาหนักเกินไปบ่ว่าย่านหมู่มีหยังเปลี่ยนไปก็เลยฟ้าวแล่นเข้าไปในดงในป่าเห็นบ่าวต่ำหน้าซีดหน้าเหลียงแอดแมดหันใจป่าแวบแวบฟ้าวแก้เสียกแก้มือแก้แขนแก้ขาให้อุ้ยต่ำตัวเป็นหยังหลายบ่ต่ำตัวเป็นหยังหลายบ่มาหน้าซีดคักแท้เห็นบ่ยุงกัดยุงดูดเลียดตัวเบิดขึ้นจนว่าเลียดอย่าเบิดตัวหน้าซีดหน้าเหลียงเบิดอะบ่าวต่ำตอบโดยเสียงโลยลิ้นยุงมันบ่หลายปานนั้นดอกเสียวมันบ่ได้ลุ่มกัดเฮาปานนั้นดอกอ้าวยุงบ่ได้ลุ่มกัดปานนั้นเสือมันมาแล้วตัวย่านเสือจนหน้าซีดติหมอเสือก็บ่มาบ่มีตึงยุงบ่มีตึงเสือนั่นล่ะอ้าวยุงก็บ่มีเสือก็บ่มีตัวมาหน้าซีดหน้าเหลียงคักแท้เสือก็บ่มียุงก็บ่มีมีแต่งัวน้อยแล้วมันหลงแม่มันมาแต่ทางใดบุมันตรงเข้ามาหาเฮาโตก็เป็นไห้เป็นหึ่นหายถอดเสื้อถอดผ้าเฮาเบิดสู่โตทุสิ้นเอาโลดโสขี้ไล่ก็ใส่ส่งในเฮาจักโตแน่ก็บ่งัวน้อยมันหิวนมมันเห็นของเฮาก็เข้าใจว่านมแม่มันแล้วดูดเอาดูดเอาดูดจนเจียบสอดแจ้งน้ำนมเฮาออกแล้วออกอีกมันก็บ่เซาดูดมันจักเที่ยอุ้ยใครแน่แต่ของเฮาบ่ขาดคาปากงัวน้อยก็ว่าบุญเปียงเสียว